เหียแต่กับเหล้ากับยาเนี่ย
อืม อืม
เออ
ลาบกินกันไปกินกันไปแอวกันไปเนี่ย
อืมน่ะ
เออแม่นก็
อันเนี้ย เปิ้นว่า
ตานไปทางหน้า
ตานไปตังหน้า
อ่า
เนี่ยตานเสื้อตานผ้าตานรถตานลาตานตีดินนี่บางพ่องก็ถวายตีดินฮื้อวัด
แม่นเกิดมาจากหน้าโอ้เป็นเศรษฐีเจ้าใหญ่นายโตมีที่บ้านที่จองบัดตั้งไปอยู่ตูบอยู่สลัม
แม่น ถูก แม่น อย่างมึงนะกะตานเหล้าตานยายุบเหี้ยอย่างหมาหมาเลียปากเลียคออ่ะเกิดมาจัดนี้ก็ปีขี้เหล้าเกิดมาจัดหน้ามึงก็ปีขี้เหล้าอ่ะมึงบ่ได้เป็นเศรษฐีกับเปิ้นนะบ่ถ้าผาธนาเนอถูกหวยนะมึงตึงบ่ได้
เอา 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 อีพองพัน
นี่หยัง
ขี้เหล้ากับขี้เหล้าคุณภาพ
อืมคุณภาพอย่างไรกูบ่หันเมื่อได้เวียกได้กัน
อย่างฮะนี่กินเป็นยุคกินเป็นยาลุงแก้วลุงมากินแล้วบาหารภัยไตรัฐบาลผลิตลิขสิทธิ์ประเทศไทยเขาตึงเป็นขายเต็มจ้องเต็มบ้านถึงบ่มีประโยชน์กับคนดื่มคนกินเงินภาษีแผ่นดินกับเงินขี้เหล้าทั้งนั้นแปลงแผ่วห้องเฮียนสร้างแผ่วห้องบ้านหน่วยราชการแปลงแผ่วอบต
โอ้อันนี้เงินขี้เหล้าอี
แม่น
มันแปลงอย่าง
มึงไปพองบประมาณแผ่นดินเนาะ
อืมหยัง
เนี่ยแปลงถนนตั้งแต่แม่สายพดเบตงสูงไอโกโลกนะภาษีเหล้าภาษีบุหรี่ทั้งนั้น
อัน แปลงอย่างแหม
โต๊ะรัฐมนตรีเก้าอี้นายกรถถังปืนโคก เอฟ สิบหก ปืนพาถ้าหาบักกินเหล้ามันเอาภาษีไหนมาแปลงแผ่วหงยาไว้ฮักษาคนเฒ่าคนลวกกะกินหมูคน
อ๋อมึงจะไปจี้ไปตั้งป้อดวงคำเนอะเปิ้นฮืดมาตึงร้อยสองร้อยก่อน มาได้ไอ้ซักชัยสองร้อย
คนลวกกะกินคนลวกกะกินหมูคนเง่ากะกินป้อมึงยังกินถอกห้าวถอกห้าว
อืม กลุ่มก็ได้ยากอ่ะ
นี่
อืม
ภาษีเหล้าทั้งนั้นเนาะบ้านเนาะ
อื
มึงอย่ามาว่ากินเหล้ามีประโยชน์อ่าลองเมืองไทยบักขายเหล้าแหละท่อ
มจะไปมาอวดเตอะ อืม หยัง
เออเงินเดือนคนเฒ่ายังมีไผ่แจก
เอ๊ะไอ้นี่มาทวงคูณคนเท่าค่ะว่าเงินภาษีขี้เหล้ามันมาแจกว่ะ
ภาษีเหล้าภาษีบุหรี่ทั้งนั้นน่ะ
อ่า
เชื่อฮะ
เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจ
อ่าจ้างปีเอาไหม
อืมทำไม
โอ้การตานนี่มันลวดไปแผ่วสวรรค์มันอะโหกมุกกันนะ
อืม มันมันไปหลายที่อ่ะ
เออเนี่ยเฮ้ยจำไว้
ใครไปก่อ ใครไปมอนหกตัวไอ้ก่อ
เออบ่ไป
ม่วนนะพองหวาน พ่อจ้าพ่อใจนะจ้างปีจ้างเสืองเนี่ย
หยัง
โอ้ป่วยขลำขึ้นต้นเงี้ยวกันหันเป็นปุกเป็นปุก
เออบ่เอาบ่เอา บ่เอาบ่เอาเจ้าอย่าไปสวรรค์มาม่วน
พ่อม่วนนะ มีตึงกะสวรรค์มีตึงอมรนะหกได้ไปป้าไปปมมาสู่จ้างจะเข้าใจจะจวนพองอภันจ้างจะไปบ่ไป สู่เฮยไปกับมาปีไอ้ไปสวรรค์อยู่ตั้งเมืองบนก็ดกันสองคนตัวนายน้องไทย ถ้าสู่ไข่ฮ้อนไข่ไม้ไข่กินลาบควายไปตัววัดดับ
มาเอาดีกว่าเออเจ้าใครสบาย
มอนหก มันกินมันตันละเอาจนนะควายคบจะหันหม้อนะหกจะหันตังสวรรค์คะแนนมีน้องอามานะกินมันตันอย่างมันกล้วยแม่จันเจียงไห้ตีนี่เอาอย่างตั้งปอสุบินแม่แสงนภาฟ้าคำตันแบบนี้ จีมฮือสู่เลือกต่างไป
กะตานอย่างแรกตานไปตั้งหน้าตัวพี่ข้ากะเฮือไอตั้งใจวันศีลวันธรรมกะเฮือไอเข้าไป
มาละมาละมึงหันก่อนมึงหันก่อน
อันนั้นเป็นของตั้งกะเจ้าภาพ คือป้าเลี้ยงสูบินจังโซแม่ยิงจะขอยกมือกราบวันนี้เปิ้นเป็นเจ้าภาพกับแม่เลี้ยงแสง
นี่
หน้าผา
พบไหนชาติใดจะบัตุ
แม่น
เพราะชาตินี้กินไปตานไป
กะว่าตอนบ่ายลงทานมาเต้าเจ้าภาพเก้าเปิ้นได้เมตตาป้อเลี้ยงสุบินแม่เลี้ยงแสงนภาฟ้าคำตันเอามาปั่นเฮือไอ อันนี้เปิ้นซ้ำมาปั่นของพระอาจารย์เปิ้นได้ฝากไว้ ขอบคุณเจ้า อันนี้ของพระอาจารย์เนาะ
อ่า
เปิ้นฝากมา
อันนี้ของพระอาจารย์ชาญชัยและของพ่อเลี้ยงสุบินและก็มีที่ใน
เดี๋ยวก่อน
มาก้าพระอาจารย์ชาญชัยชัยยะกะมังกะลูเอามาปั่นที่นี่เมตตาจากพระอาจารย์วันนี้เพปาละมีเอามาฮือตึงจ้างซอจ้างปี น้ำใจจ้างซอขอบคุณ
เจ้า ของป้าเลี้ยงสุบินนี่ใจเย็นๆ
แม่น พระอาจารย์ชาญชัยละบดเดี่ยวมาแล้วตะวันกาบแก้วคนอื่นแต่บหันบหันพ่อน้ำโชคบหันพ่อบุญปันบหันแม่บัวลอยแม่อาวรแม่เจ้าทั้งแม่บัวหอมป้อหลวงอนุรักษ์ป้ออุดมป้อแม่ไพวันยังบหันเตือนเรา จีมขอจะไปจ้านั่น
รางวัลเปิ้นเอามาฮือจ้างโซคนซื้อขอบคุณพระอาจารย์ เปิ้นเอ็นดูสงสารการกินการตานมันมีหลายนักพ้อง
แม่น
อย่างอี้ข้าเหมือนกันจะบอกคือฟังเนอตัวกู้ซ้อน
ปุ่นที่สอง
สำหรับปุ่นที่สองกะตานเข้าวัดเข้าว่า
ไอ้ยังพ่องเข้าวัดเข้าวา
แม่นหมดเนี่ยกะ
วิหารศาลา
ตีเปิ้นตานเสนาสนะ
อ่า
แปงสปะกุฏิวิหาร
แม่นหมด
ไป บ่ปอวิหารหลังงามไปบ่ปอพระธาตุเจดีย์เจ้า
อ่า
ตีคณะศรัทธาปากันมาห่วมเป็นกันเป็นเก่า
เนาะ บักกี้สิบราคาเฮือน
อันเนี้ยตานเข้าวัด
อ่า ตานเข้าว่าเปิ้นว่าต เข้าวัดตึงบ่ว่าอิฐว่าดินว่าหินช่วยกันหมดตึงใจตึงยิงพี่น้องบ้านกวยกี่สิบหมู่บ้าน ศรัทธาจ้างจะมีกี่คนแต่น้ำใจเปิ้นตึงนักลำ บ้านกวยมีหลังคาบ้านนะ บอกตามน้องพองพัดกี่
โอ้หลาย
กี่กะ
โคจะไปฮู้ได้ได้หลายร้อยกะเนาะ
บ่ถึงบ่ถึงไอ้ตาว่าแต่เจ้าอ่ะยี่สิบปลายก็พอเนาะมาถึงเนาะ
กี่หลังคา
อ่า ก็พอเอาอย่างพี่น้องบ้านก้อยที่เปิ้นร่วมด้วยที่เปิ้นช่วยกันโจรได้ปฏิบูรณะสังขรพระวิหารมาใหม่ดังอี ยามว่าเปิ้นได้ช่วยกันตานเข้าวัดเข้าว่าโจรได้จัดงานนี้ จีมและนำ
กะซ้ำได้สร้างกะอุโบสถได้จัดกับกะสร้างกุศล พี่น้องหลายผู้หลายคนไปบ่ปอปันได้ส่งน้ำธาตุวันนี้บุญใหญ่บุญหลวงมันถึงส่งเปิงกวนเหียเป็นเดชเป็นขาดบ้านเฮาได้สละเงินบาทเพื่อแป่งไว้ในวัดนาเฮา
นี่แฝงไว้ที่คงคารามเนี่ย
ห้องก็หอมเป็นปันเป็นร้อยบ่ฮือได้น้อยตึงหนุ่มตึงสาวเปิ้นก็แปลงเอาไว้ที่วัดเฮาวันนี้ถึงเข้าเฮามาจ่ามาอู้ ต้องตานเข้าวัดเข้าว่ายกมือวันตาสู่จ้างจะห
อ่าอันนีู้เข้าใจละเนาะปูนที่สองเนาะ
จิม แลนะ
กระปุ่นที่สองของพี่น้องศรัทธาไม่เลี้ยงจานธนาอายก็เข้าใจ บางพ่องเปิ้นสละปัจจัยแปลงต้นเงินเข้าว่าเข้าวัด
มาละขัวตาล
ช่วยกันหมดบ้านไก่บ้านหิมอำเภอแม่จันที่เป็นว่าจัดนัก มาช่วยกันงานว่างานวัดพอเอาเตอะปันเหมาไหลมา
ขัวตาลเริ่มมาละอ่า
อันนี้เข้าใจ อ่า กะตานที่สามและจะตานไปไหนตึงบอกเข้าใจบอกมาโต๊ะหน้าตานอย่างที่สามจะโต๊ะไปที่ไหนจ๊ะกู้กะลาบอกมาที่นี่อย่างที่สามจะโต๊ะไปที่ไหนอย่างพ่อเลี้ยงสุบินกินตานวันนี้ จีเหมือนคุณพ่อดวงคำ
อย่างที่สองกับปั้นตานเขาวัดสละกำลังทรัพย์บ่มีปัญหาอย่างที่สามปั้นจะตานไปหาเทวบุตรเทวดาตนน้อยตนใหญ่ วันนี้ยกมือโยโซ พี่น้องมากันจนไขว้พ่อแม่ลามาเลี้ยงผลไม้เปิ้นก็จะตานไปเหมกำ
จะไปโพสแถวเทวดาเพื่อนกะ
เจ้า ก็ยังที่สามาสำคัญแต่ตักเทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาเฮาจะต้องมันเข้าวัดเข้าวา ต้องตานตึงน้ำตึงเข้าบ่ว่าวันธรรมบ่ว่าวันศีลของคบของกินเฮือไอ้กำเจ้าเจ้า
เทวดาก็ได้บอก
ได้หมด
แม่สีอ่อนเข้าวัดเข้าวา แม่สายทองยกมือไหว้สาตานพดเทวบุตรตานพดเทวดาพญาอินทร์พญายมพญาพรหมมหาราชโคดนาคน้ำบลไม้ไอสวนตนที่จำบุญตนที่จำบาปเมื่อมายกแล้วก็มือไหว้กราบมันจะพูดเทวบุตรเทวดา
แม่น
แล้วจะตกไปที่ไหนเหมบอกมาเตอะก้อยอูก้อยจาถึงเทวบุตรพดเทวดาแล้วจะไปไหนเหม ก็กู้ข้างบุญกินบุญตานพ่อหลวงอนุลักษ์พ่อนำโชคจะตกไปไหนนั้น จีมและนำ
เทวบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดที่ถือกำเนิดปู่แทนย่าแทนที่เปิ้นนั้นได้กำแขนเพื่อเฮาลงมาเกิดลุ่มไต อันนี้มันตึงจำเป็นต้องได้กะเก่งกินใหญ่ตั้นใหญ่ จำเป็นต้องตันเฮือไว้ก็คือเทวบุตรวาดา
ปู่แทนเนี่ยแทนด้วยกัน
เนี่ยเทวดาประจำกายเฮา
โอ้สามสิบสองขวัญ
เทวบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดที่ถือกำเนิดปู่แทนย่าแทนที่เปิ้นในนั้นกำแขนเฮือเฮาเฮาลงมาเกิดลุ่มไต จำเป็นต้องยกมือสาจะตันไปหาเฮือไอเขาจำไว้
โอ้ยปู่แทนเนี่ยแทนพ่อเกิดแม่เกิดเนอะ
สามสิบสองขวัญแม่นหมด
โพดไปแผ่วเทวบุตรเทวดาตานไปหาพระปู่แทนย่าแทน ที่เปิ้นได้กำแขนจุติเอาเฮามาเกิดในมนุษย์เมืองคนไม่เกณฑ์ตามนได้เป็นคนประเสริฐจุติได้มาเอากำเนิดได้มาเกิดในต้องมารดา
แม่นแล้ว
กตานไปหาพ่อเกิดแม่เกิด รักษาสามสิบสองควัน ยามนี้ตึงสมเปิงกวนตานข้อที่สี่บอกมาเตอะเจ้าตานที่สี่ไปตกที่ไหนมันจะตกตาใดบอกมาเจ้าเจ้าพ่อเลี้ยงสู่บินละบะเดียวก็จะมา กำเดียวจะมาแล้ว
ก็ว่าข้อสามมาถึงข้อสี่ข้อนี้เฮือไอ้ก้อยเก่งก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่เฮาเคยได้ทำได้สั่งกลัวมันจะเป็นบาปเป็นกรรมจะตอยมาตานเนอตัวคู่ข้าง บอกว่าอดีตปัจจุบันที่เฮาได้ทำกันไป
รอบนี้ให้จะเป็นของพ่อเลี้ยงสุบิน แต่
ของไผ่บ่ฮู้
ตะกี้ของพระอาจารย์ชาญชัย
การตานก็ว่าข้อนี้ข้อที่สี่เจ้ากรรมนายเวรอันนี้จะต้องจำเป็นเตื้อเฮาได้ทำเสียงท่านด้วยความตั้งใจและบ่ตั้งใจจำเป็นต้องตานไปฮือเปิ้นนั้น
เจ้ากรรมนายเวรนี่เนาะ
แม่แล้ว
อ๋อ
จิม แลนอ
ตึงบอกว่าอาจารย์แล้วตึงบอกว่าอาจารย์นะเฮาได้บูบได้ค่าหมูมาเปิ้นตายภาคแม่งัวภาคลูกควายบึดบุบเป็ดบุดข้าไก่ มันจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมอนเสด็จจะมาตอบมาใส่จับบางพ้องเฮาบ่สบายชีวิตอีนายมานบ่จะลด
แม่นแล้ว
อ่า
เฮาไปหูใหญ่หน่อยแม่นอ
แม่น บางพ่องกำเก่ามันมาจ่องไว้พ่องได้ค่าเปิ้นตายภาคแม่งัวภาคลูกควาย เมื่อก่อนเฮาก็ได้ค่ากลัวกรรมมันติดตัวมาภาวนาตาเนื้อเขาเหล่านั้น จีเมื่อหมดกรรมหมดเวร
เจ้ากรรมนายเวรเมื่อแต่หลังแต่เก่าซ้ำเตื้อเฮาเป็ดไก่หมูมา
แม่น
เอาไปเอาเป็นปูเป็นปลาเอามายำแล้วก็เอามาต้ม
แม่น
บอกว่าแม่งัวตัวควาย กลัวว่าบาปมันจะล้นจำเป็นต้องตานฮือเปิ้นอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวร แม่นบด
แม่
มดแดงแมงมัน
แม่นะ
ตึงบอกว่ามดแดงแมงมันได้ค่าเป็นปูเป็นป่าเขาได้เอามากินอันนี้แล้วละก็มันตึงเป็นความจริงต้องได้ตานฮือเปิ้นเนอไอ ฮือเข้าวัดเข้าว่ามันภาวนาจำศีลเอาไว้ จิม แลนอ
บางพ่องได้บุกบางพ่องได้ค่าเมื่อตะวากะโจรปอตาย
ฮัน
งานศพของตังลุงใจ
เป็นได
ข่าวว่าเขาเต็ง เขาเต็ง
เขาแต่งไผ
เขาเต็งต่ำสี่งานศพ
เขาแต่งกัน เงา
ให้โล ของหมู่จ้างซึ่งจ้างปี
โอ้ย
อันนั้นเขาแต่งต่ำสี่แต่ว่าเขาบ่ได้แต่งโคตร
อันนี้บักเกี่ยวกัน บักเกี่ยวกันอันเนี้ย
อ๋อบ่เกี่ยวกันเนาะ
โอ้ย
แต่งต่ำสี่นี่มันบ่ตายเนาะ
เออบักเกี่ยวกัน
อ่า อ่า
อันตายต่ำสิ
บึดมดแดงบึดแมงมัน เฮานั้นเอาเปิ้นมากิน บาปกรรมจะตันตัวแม่ยิงจำเป็นต้องได้และกะตานไปหายกมือขึ้นไว้ได้ภาวนาบุญกินเฮือไปหาหมู่เขาเหล่านั้น ยอดทอ
กะว่าข้อนี้เฮือไอจำไว้
อ่ะ
ผลไม้ถึงของครบของกิน
ข้อห้าไปไหน
ข้อตีห้ามันสำคัญจริงๆจังเซอแม่ยิงข้าก็ไม่จะบอกจับหน้าปงมาใบหน้าใส่กันว่าใครได้ไหลใส่เขาเจ้าไปหลอบข้อนี้สำคัญสุดยอดจำเป็นต้องเข้าไปต่างใน
อ่าไปทางไหน ข้อที่ห้านี่นะ
เจ้า
จะไปตกที่ไหนอ่ะ
กะสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อน
โอ
ตัวกู้ฮ้อ้นบ่ได้ใส่ใจอันนี้จำเป็นต้องเข้าไปตั้งใน
ผีแต่ห้าแต่หง เออ
มันบ่มีภัยต้านน้ำต้านเข้าสัมภเวสีวิญญาณเหมือนกันจะต้องไปตานเหียตึงวันค่ำเจ้า
เออ เอาสัมภเวสีผีเล่ร่อน
บ่มีญาติ
อ๋อ
ที่ตานขันเข้า
อันละกตานที่ห้าต้องตานไปหาสัมภเวสีบางพ่องเป็นเพศเป็นพูดเป็นผี บางพ่องไร้ญาติขาดมิตรพ่องมาลอนาวัดนาวาอยากกินชาอยากกินลาบดิบ มันมีทั่วสารทิศมารอเอาตังของกินของตัน
เออเนี่ย
อ๋อ
เปิ้นว่าขอส่วนบุญ
ขอส่วนบุญนี่เนาะ สัมภเวสีผีตายห้าแล้วก็ผีตายโหงเปิ้นรอจับยำมงคลที่หมู่เฮาจะกินตานดังอัน จะเป็นต้องตานไปหาเข้าวัดเข้าว่ามันกยาดน้ำ จีบเมื่อมันได้ตานตึงขันเข้าขันน้ำ
ได้ตานตึงขันเข้าขันน้ำเอ็นดูเจนล้ำสัมภเวสี บางพ้องได้ไต่เป็นพีญาติบะมีตันน้ำตันเข้า
อ๋อ เอ็นดู
เขาใครได้กุศล บางพ้องไต่หงนั่นเล่าเตื้อไปอยู่กับไปรอเฝ้าอยู่ตามสีแยกไฟ
อ๋อ โอ้ที่มันมาตักเฮาเนาะ
แดง เออเนี่ย
มาตักกินต่อกินโอ้นั่นสัมภเวสีรุ่นน่ะ
สัมภเวสีกะว่ายากไร มันก็อยากกินลาบกินแกงซ้ำไปอยู่ตามสีแยกไฟแดงมันก็แฝงกับอยู่กับไอ อันนี้คือสัมภเวสีเปิ้นว่าคนตักดีกับเปิ้นว่าผีตักหาย
โอ้
ธวัชจะไปซอไหนอ่ะ
ฮะ
ปิกมามึงโมยอ่ะ
เนี่ยนะอันนี้ผีตั้งอย่างนี้เหรอ
เอออันนี้เป็นผีวิญญาณเล่ร่อน วิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสี ตีเปิ้นไร้ญาติขาดมิตรอ่ะ
เออ
เออ
ไตห้าไตหงบ่มีไผ่ตั้นขันน้ำขันเข้าเหอะ
เออ อันเนี้ยมันบัดใจว่าอย่างอ่ะเปิ้นค่อยได้ส่วนบุญกุศล
อ่า
แต่ว่าเปิ้นตายไปแล้วอยู่คนละภพกับเฮาเฮาบ่ได้หันเปิ้น
อ่า อ่า
ถ้าเป็นคนเปิ้นก็จะเอิ้นใส่เออวันนี้ไปซอตังใดเปิ้นก็ตักจัดดีอะ
อ๋อแต่มาเฮาเมยเฮาเมย
แต่ว่าเปิ้นเป็นผีแล้วเฮาอยู่คนละภพเฮาก็ปีกมาบ้านก็เป็นเหมยเป็นไข้เนาะอีแม่เนาะคือป้อนนานมาโหนขวัญอย่าเลี้ยงไก่เลี้ยงลาบอย่าลาบแดงแก่งออมเหล้าบุหรี่อย่า
อ่า อ๋อ
เนี่ยปีกมาก็เป็นเหมยเป็นไข้อ่ะ
พออย่างวันนี้นะหน้าวัดนี่เห็นเต็มหมดอ่ะเนาะ
โอ้ก็แท้อย่าตีมนะ
แต่บ่ต้องกลัวเพราะว่าศรัทธามันก้อยเนี่ย
หยัง
ยกมือไหวไปมือยอมดเนาะเนาะแม่เนาะ
เออเปิ้นอุทิศไปหมด
อ่าอีแม่ว่าหมดเออปุ่นหนึ่งก็ขอตานไว้ตั้งหน้ากับตนกับตัวเป็นขอกเป็นครัวมังนี่ข้า